ผมก็ศึกษาจากไอ้พวก MotoGP อะพี่ดูคาติมันเป็นรถที่
ครับ แรงที่สุด
แรงสุดใช่
top speed ตอนนี้
ใช่ผมก็เลยมุ่งมาที่ดูคาติเลย
ครอง ทีม เอส เค นี่ต้องเป็นหนึ่งในทีมที่เรียกว่าลงทุน
เยอะ
เยอะ
เพราะว่าผมหนึ่ง
เครื่องลูกเท่าไหร่
เครื่องอะตกลูกหนึ่งละลูกละประมาณแปดหมื่นถึงหนึ่งแสน
สร้างมาเพื่อโปรเจกต์อวตารนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ มาใช่แค่เพื่ออวตารนี้โดยเฉพาะจริงๆ
ครับ
ผมเพราะว่าผมตั้งใจตั้งแต่ปีที่แล้วที่ผมแข่งมาว่าผมจะกัดเครื่องเองให้ได้ทีมงานก็ต้องคือคือต้องอินกับมันต้องเห็นแบบเห็นความเร็วเป็นความสำเร็จอะ
ตอนนี้ผมว่ามันน่าจะแพงกว่าละลายซับเลยนะ
แบบ แพง
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกู
มาคุยกันในเรื่องของ อวตาร
ครับ
ของตั้มบางพีกัน
ครับผม
ครับ
ก็สวัสดีครับ
ก็วันนี้เนี่ยเรียกว่าได้ เลิกอันเป็นมงคลเลิกที่จะเปิดตัวบล็อกเครื่องยนต์
ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยในหลายเรื่องที่แบบว่าดีไซน์หรือการเลือกใช้ในส่วนของตัวอวตารเนี่ยน้องตั้มเองก็มีไอเดียที่เรียกว่าล้ำเป็นทีมที่เรียกว่า top three เลยในเรื่องของความล้ำของเครื่องยนต์ เราจะเริ่มกันตั้งแต่เรียกว่าความเป็นมาจากซีซั่นหนึ่งเลยดีกว่าเนาะ
อ๋อได้ครับพี่
ซีซั่นหนึ่งเนี่ยก็จะมีบางซุปก็ได้พูดถึงไปแล้วบ้างแต่วันนี้ก็เอาจากทางตามมิงเลยนะ
ซีซั่นหนึ่งนี่เป็นอะไรที่แบบสำหรับผมนะเป็นอะไรที่เก็บกดมากเลยพี่
ครับ <laughs> มันยังไง เก็บกดนี่คือยังไง
ผมมีแค่แข้ง สี่จุดหนึ่ง
แข็ง สี่จุดหนึ่ง
ใช่มีแค่นั้นแล้วก็หลัก
ครับ
Exciter ที่เราใช้งานกันทุกวันเนี่ยแล้ว สี่จุดหนึ่ง มันทำชักยาวไม่ได้
หลัก Exciter เนี่ยเราก็ตีไปว่าลูกที่น่าจะยัดเข้าไปได้สูงสุดก็สัก เก้าสิบไหม
เก้าสิบ แต่ผมใช้อยู่ แปดสิบแปด แปดสิบห้า อยู่ไงพี่แต่
อ่า
ที่ผมบอกว่าเก็บกดก็คือมันมีแค่
ครับ
สี่จุดหนึ่ง ไหมผมอะพี่ชักยาวก็ไม่ได้ยาวก็เกียร์แตก
ครับ
แล้วก็ตอนนั้นหา ปีที่แล้วมันหาแข็งใช้ยากมากสำหรับผมอะ
อ่า
ก็เลยได้แค่มีแค่ สี่จุดหนึ่ง ไปบวก
สำหรับซีซั่นหนึ่ง
ใช่ก็เลยเหมือนซีซั่นหนึ่งเก็บกดพี่
ครับ
ก็เลยเดี๋ยวซีซั่นสองกูต้องกัดเองแบบทำเองสร้างเองให้ได้
นั่นนั่นคือจุดเริ่มต้นของการสร้างเครื่องยนต์ที่
จึง
ตอนนี้มีชื่อยังสำหรับบล็อกนี้
ยังยัง
ที่น้องๆหรือทองดีเหรอทองดีเหรอโกในเหรอ
ต้องดิ ก็
ตั้งชื่อไว้อะไรนะผมแบบดูในคลิปกันอยู่ที่แบบว่าเขาคุยกันสองคนเขาอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเขาปรึกษาเราไหม
ครับ ยังเลยพี่ผมก็ยังไม่ได้คิดชื่อแต่ตอนนี้คิดตัวเลขที่แบบตัวเลขพวกคัดพวกการวางตำแหน่งข้อเหวี่ยงแต่ตอนนี้ก็ใกล้เคียงแล้วพี่รถก็ใกล้จะติดเครื่องแล้วล่ะ
ยังเหรอ ครับ
เพราะว่าวันนี้ก็เนี่ยเพิ่งท่อเพิ่งเสร็จเลย
โช้คดีแบรนด์ไทย โช้คไทยต้องโอเคดี
แล้วก็จากซีซั่นแรกเนี่ยพอแข่งเสร็จปุ๊บพอกลับมาไม่ไม่ถึงเดือนพี่ผมไปยกเครื่องตัวนี้มาเลย ผมซื้อเก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ
ก็คือ อ่าจริงๆอะวางแผนจะใช้ในซีซั่นหนึ่ง
อ่า เฮ้อพี่พอแข่งซีซั่นหนึ่งเหมือนเก็บกดซีซั่นสองต้องหา big block อะไรมาใส่
อ๋อ
ผมก็เลยไปเจอเครื่องตัวเนี้ยผมก็ไป
ครับ
เก็บมาไว้เลยเป็นปีพี่เป็นปี
ก็เขาเรียกว่าเตรียมตัวว่าถ้ามีซีซั่นสองเนี่ยเจอกันแน่
ซีซั่นสองอากาศเดี๋ยวเนี่ยจะใช้บล็อกนี้แหละ
ครับ
ครับผมก็ซื้อเก็บมาเรื่อยๆตั้งแต่ต้นปีพี่บล็อกเนี้ยผมซื้อเก็บเรื่อยๆเลยดีกว่า
เอาเรื่องความพิเศษมาเลยดีกว่าเพราะว่าอย่างทางบางซุปเองเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยก็เรียกว่ามาเป็นจะจะใช้อะไรดีอะ
ครับ ก็
ร่วมทีมกันนะนะ
อ่ารวมทีมช่วยกันทำพี่ช่วยกันทำก็บางตุ๊บมาช่วยใกล้ๆวันจะแข่งละอีกสักอีกสักสามวันแข่งมั้งพี่
อ่า ช่วยกันทำ
<laughs> เข้ามาพอดี
ครับ
โอ้ก็เหนื่อยอยู่พี่สาหัสอยู่ แกก็เลยเข้ามาช่วย
จุดเด่นของตัวบล็อกเครื่องที่เราเลือกใช้เนี่ยมันเป็นยังไง
ของผมอ่ะผมอยากเอ่อผมชอบศึกษาไอ้เครื่องพวกอะไรใหม่ๆที่ผมยังไม่เคยเห็นผมก็ซื้อผมไม่ได้มีแค่ดูคตินะพี่ผมมีทั้งเค
ครับ ครับ
ที เอ็ม หนึ่งสูบสองสูบล่าสุดผมไปได้ เค ที เอ็ม เอ่อหนึ่งสองเก้าศูนย์มั้งปีสองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะสองสูบเหมือนกัน
อ๋อ
ผมซื้อคือซื้อมาดูอะไรพวกเนี้ยมาลื้อดูใช่เทคโนโลยีของมัน แล้วก็ตัวเนี้ยไอ้เครื่องเดนโมตัวเนี้ยคือหนึ่งมันได้ลูกใหญ่สองที่แบบมันไม่มีสปริงวาล์ว ผมชอบตรงเนี้ย
อืม
แล้วผมก็ศึกษาจากไอ้พวก MotoGP อะพี่ดูคติมันเป็นรถที่
ครับ แรงที่สุด <laughs> top speed ตอนนี้
แรงสุดใช่ ใช่ผมก็เลยมุ่งมาที่ดูคติเลย
คลอง ครับ
แล้วรู้ว่ามันลูกร้อยสิบสองร้อยสิบหกก็เลยซื้อเก็บ
มีให้เล่นสองไซส์
ใช่หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าจะเป็นร้อยสิบสอง
ครับ
หนึ่งสองเก้าเก้าจะเป็นร้อยสิบหก หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าว่าหายากแล้วหนึ่งสองเก้าเก้าหายากกว่าอย่างเงี้ยพี่
โอ้ คือในตอนที่เราคิด
ครับ
จนถึงตอนที่สร้างไอตอนคิดมันก็อาจจะแค่เอ้ยเอาตรงนี้มาใส่ไอ้นั่น
ตอนคิดง่ายใช่
เอาไอ้นั่นมาใส่ตรงนี้มันน่าจะลงตัวแต่ตอนสร้างเป็นไงอะอยากให้น้องๆได้แบบฟัง
ต่อ
story ว่าคิดโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้
ตอนสร้างนี่สาหัสกันไปหลายคนพี่ แล้วก็
สาหัสเลย
ถอดใจกันไปหลายคนก็มี
ครับ
ใช่ เพราะว่ามันตอนคิดอะมันง่ายพี่คิดว่าเดี๋ยวเราจะเอาหัวนี้มาแปะกับฐานเครื่องยนต์ตัวนี้เอ่อเกียร์จะต้องเป็นแบบนี้ แต่พอมันมาทำปุ๊บเนี่ยพี่กว่าจะวางตำแหน่งของข้อเหวี่ยงเอ่อกะระยะคัดเนี่ย
ครับ
ยากมากติดนู่นติดนี่เหมือนกันพี่ แล้วก็เสียหลายตัว แต่ผมไม่ค่อยได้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 โพสต์ซะมากกว่า
อ่า
ก็หมดไปเยอะพี่
ครับ
ลูกน้องก็ท้อกันอะ <laughs> เหนื่อยท้อเพราะว่ามันกัดพังใช่ไหมพี่พอมันกัดพังมันก็แบบมันเซ็งมาแล้ว
มันอาจจะพลาดแค่จุดเดียวแต่ต้องทิ้งทั้งลูกใช่ไหม
เออ ทิ้งทั้งลูกใช่พี่แล้วมันจะมาแบบพลาดตอนจะเสร็จอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับพี่หลายตัวพี่กว่าจะมาแบบตอนเนี้ยใกล้ติดเครื่องแล้ว
แสดงว่าที่บางพีเนี่ยก็หนึ่งกระบอกประมาณ หนึ่งพันซีซีเหมือนกัน
ไม่ถึงพี่ไม่ถึงไม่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 ถึงแปดร้อยเจ็ดร้อยฝา
อ๋อคือว่าเราคุมคุมในส่วนของตัวบล็อกเครื่องอยู่
คุมในระยะชักไว้พี่เพราะว่าหนึ่งเรายังทำแคมไม่ได้
อ่า ครับ
เราไม่อยากใช้ชักยาว
อ่า
เราก็แบบพอดีพอดีไปก่อนถ้าเรารู้ว่าตอนแรกอะวางไว้สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอะไรประมาณเนี้ยพี่
อ่า
ทำให้เรียบร้อยหมดแล้วแต่รู้ว่าเดี๋ยวเวลาเรามีน้อยละเพราะว่าเราไม่ได้คำนวณตอนไอตอนเขียนตอนอะไรมันง่ายตอนคิดว่าตอนกัดก็จะง่ายแต่พอกัดออกมาแล้วพี่มันเราไม่ได้คิดตอนที่มันพลาด
ครับ
มันกินเวลาช่วงนั้นแหละพี่เราก็ต้องมานั่งเขียนใหม่วางแผนใหม่
อืม
ไม่ง่าย
ส่วน
ไม่ง่ายแต่เราก็ผ่านจุดที่มันยากๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทีมงานเราเป็นทีมงานใหม่ไม่เคยทำอะไรพวกนี้เลยอย่างบล็อกพวกนี้พี่
ครับ
มันกัดง่าย
อ่า
มันไม่มีอะไรพี่แต่พอเรามาเป็นพวก big block แล้วเนี่ยเราต้องเอาเกียร์รุ่นนั้นมาใส่เฟืองคลัตช์เอ่ออีกรุ่นหนึ่งมาใส่คลัตช์อีกรุ่นหนึ่งคือมันแบบผสมกันแหลกเลย
ล้อแม่เหล็กอีกรุ่นหนึ่ง
ใช่แล้วก็ข้อเหวี่ยง
ข้อเหวี่ยงอีกรุ่นหนึ่ง
สำคัญมากแขนของข้อเหวี่ยงนี่ต้องแบบต้องตรงโซ่มันต้องได้กับระยะเดียวกับเฟืองแคมใช่เฟือง
เฟือง timing
timing แล้วดูคติมันเป็นอะไรที่เฟืองมันยาวมาก
ด้วยความที่เป็น Desmo ด้วยอีก
ใช่ครับ
ก็จะมีกลไกที่ไม่ได้เหมือนรถ standard ทั่วไป
ใช่ก็ยากเข้าไปอีกครับ ก็เอาเรื่องอยู่พี่ก็เลยเนี่ยก็เลยติดเครื่องช้าหน่อยครับเพราะว่า
ก็ นี่นี่ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีด้วยที่ มีการเลื่อนการแข่งขัน
โอ้โห
ไหมอันนี้
รอดตาย
<laughs> ตอนตอนเขาประกาศมาเป็นไง
โอ้ยแบบรอดตายพี่แบบโอ้ยเหมือนรอดแล้วเว้ยมีเวลาให้ลุยต่อละ
คือเรียกว่าได้ได้มีโอกาสให้กับผู้ชม
ครับ
ได้ได้ชมเครื่องยนต์แน่นอน บอกผ่าน เอฟ ซี แฟนคลับไปก่อนเลยดีกว่าว่า มกราคมนี้ ทันไหม
ก็ ทันทันครับพี่อีกคิดว่าอีกจะไม่เกินสองวันเนี่ยพี่ผมติดเครื่องละ
ติดเครื่องเลย
ใช่แต่ก็ต้องมาลุ้นอีกนะว่าก้านจะเอาอยู่ไหม
โอ้โห
อีกทีหนึ่งเหมือนกัน
ก็คือนี้ก็ยังมาอยู่ในส่วนของวัสดุที่เราเลือกใช้อยู่มันแมทกับกับตัวเครื่องยนต์ตอนนี้ไหมใช่ไหม
ใช่เราเหมือนคือไอเราไอเราคิดอะพี่เราคิดไว้มันเราคิดไว้ได้อะแต่พอเวลามันมาติดเครื่องแล้วมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งมันอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้พี่เพราะว่าเรายังไม่เคยสัมผัสมันเหมือนกัน
อืม
ก็ต้องรอต้องรอลุ้นพี่ต้องลุ้นอีกทีว่าก้านตัวเนี้ยมันเอาอยู่ไหมค่อยผลิต
การนี้เราสร้างเองด้วยไหม
ไม่ไม่ได้สร้างพี่หาเอ่อรุ่นที่มีมาลง
ตอนนี้หาเตรียมมาใช้ก่อน
ใช่ครับใช่ครับแต่ก็
เพราะจริงๆถ้าในศักยภาพของ เอส เค แล้วจริงๆสามารถที่จะทำชิ้นส่วนได้อยู่แล้วแต่เวลาเป็นตัวกำหนด
ทำ ใช่ ใช่พอคือเราวางเอ่อช่วงล่างเนี่ยพอเรา เราเริ่มทำช่วงล่างไล่ขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึงชุดหัวชุดก้านเนี่ยเราก็เอาง่ายๆเราก็เห็นคนอื่นเป็นตัวอย่างพี่ลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยบางคนบางทีมเบิ้ลเบิ้ลปุ๊บกระจายเลย
กระจาย
ใช่เราก็ทีนี้เราก็เลยมาห่วงของเรามั่งละ
เพราะว่าโอ้โหได้ยินข่าวว่ากว่าจะได้มานี่ต้องซื้อยกลูก
ซื้อยกลูกอ่าใช่ครับ
ปีปีที่แล้วหมดกี่ล้าน <laughs> ปีนี้หมดเท่าไหร่
เอา เดดโมนะ
ครับ
ผมซื้อมาผมใช้เวลาสะสมตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเดือนมกราจนถึงเดือนเนี้ยผมมีเครื่องทั้งหมดห้าตัวกับฝาอีกหนึ่งฝา
อ่า กับฝาอีกหนึ่ง
เท่ากับผมมีฝาสิบเอ็ดตัว
สิบเอ็ดตัว
ผมมีเครื่อง
น้องๆอาจจะงง
อ่ะ
เพราะว่าหนึ่งเครื่องยนต์
หนึ่งเครื่องยนต์มีสองฝาใช่
มีสองสูบอ่าก็คือจะมีสองหัวมีห้าเครื่องก็มีสิบฝาแล้ว
ใช่ สิบฝาแล้ว
แล้วก็มีแยกฝาอีกหนึ่งชุด
ใช่
รวมทั้งหมดสิบเอ็ดนะ
สิบเอ็ดฝา
เดี๋ยวจะพิมพ์ด่ากันในคอมเมนต์อีก <laughs> มีตำมั่วหรือเปล่าไม่ใช่
ก็ผมมีหนึ่งหนึ่งเก้าเก้ามีทั้ง S ทั้ง R สามตัว หนึ่งสองเก้าเก้าสองตัว
อุ้ย และ เอ เอส อาร์ อะไรอย่างนี้มันต่างกันไงครับ
มันต่างด้วย material ของก้านมันอาจจะ lightweight บางจุด แต่ cam เหมือนกัน
อ๋อ ถ้าถ้าเป็น S กับ R เนี่ยตัวไหนเรียกว่าเวอร์ชันสูงกว่าหรือว่าแรงกว่าอะไรอย่างนี้นะ
เออเวอร์ชัน R จะแรงกว่าแต่เราเอามาใช้แค่เหมือนผมตอนเนี้ยใช้ลูกกับฝา cam
อ๋อคือท่อนบน
ใช่มันก็เหมือนกัน
ครับ
มันจะไปต่างที่ก้าน cam องศาเดียวกันแต่หนึ่งสอง cam ก็จะเป็นอีกองศาหนึ่งนี่ครับผมก็ผสม
อืม เรียกว่าเราซื้อมาหลายอย่างเนี่ยเราก็จะได้เห็นข้อมูลของ
ครับ เห็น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 ครับ
ของโรงงานผู้ผลิตใช่ไหม
ใช่ครับเราก็ได้เห็นได้ได้หยิบได้ได้เห็นแล้วพี่แล้วเราก็เอามาพัฒนาความรู้แล้วก็ต่อยอดอะไรกับ
แสดง แสดงว่าถ้าเป็นปีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงการจัดลำดับในการลงทุนทำอวตารนี่
ครับ
จากข้อมูลที่ผมสัมภาษณ์มาหลายๆทีมนี่ผมว่าทีม เอส เค นี่ต้องเป็นหนึ่งในทีมที่เรียกว่าลงทุน
เยอะ
เยอะ
เพราะว่าผมหนึ่ง
เครื่องลูกเท่าไหร่
เครื่องอ่ะตกลูกหนึ่งละลูกละประมาณแปดหมื่นถึงหนึ่งแสน แล้วที่ผมลงทุนเลยก็คือเครื่องมือเครื่อง ซี เอ็น ซี ในการกัด
อันนี้อันนี้เรียกว่า
อุปกรณ์ต่างๆในการกัดปากกาในการจับงานและสามคือทีมงานในการทำทีมงานนี่ก็เหมือนเรา
ตั้งแต่คนเขียนแบบ
ใช่
ออกทีโค้ด
ใช่
ไปถึงทำจิ๊กทำหน้าเครื่อง
ทุกอย่าง ใช่แต่เป็นทีมงานของ เอส เค ที่ปั้นขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนับหนึ่งอ่ะพี่คิดดูเลย
สร้างมาเพื่อโปรเจกต์อวตารนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ มาใช่แค่เพื่ออวตารนี้โดยเฉพาะจริง
แสดงวันนี้เมื่อกี้ตกไปลูกละแสนก็เฉพาะเครื่องที่สต็อกห้าแสนแล้วนะ
ใช่ประมาณประมาณ
โอ้โห โดยประมาณห้าหกแสน
กลมๆแล้วกัน แล้วผมไปซื้ออะไรนู่นนี่นั่นมาอีก
มีของให้ลองอีกเหรอ
มีอีกแล้วก็พวก material เนี่ยพี่ผมซื้อแบบ
ครับ อลูมิเนียมกัด
ใช่ก็
ตีตีไปคู่ละหมื่นหมื่นสองไม่น่าจะอยู่ไหม
ไม่อยู่ครับเอ่อแค่แข็งกลางเนี่ย
ไม่อยู่นะ ครับ
ก้อนธรรมดานะก็เกือบหมื่น
อือหือ ซ้ายขวา
ซ้ายกว่าก็เนี่ยแค่ก้อนท่อนกลางเนี่ยตีไปเลยสองหมื่นกลมๆเลย
ครับ
แล้วยังมีซ้ายขวามีเสื้อ แล้วมีอุปกรณ์ในการที่เราจะกัดมันขึ้นมาได้แล้วก็ คน
นี่เรียกว่า เป็นต้นทุนหนักๆสำหรับปีนี้เลย
หนักมากพี่แต่ก็ได้เห็น เออเราเหมือนแบบเออเราได้กัดเองอะพี่
ครับ
ผมเพราะว่าผมตั้งใจตั้งแต่ปีที่แล้วที่ผมแข่งมาว่าผมจะกัดเครื่องเองให้ได้ในปีเนี้ยพี่แล้วมันก็มันก็ได้แหละมันจะช้าหน่อย
อืม
นิดนึงเพราะว่าเราใหม่ใน Big Block
ครับ
Big Block ก็เขาอย่างเต้บ้านสวนเขาก็สองปีละ
อืม
ตั้งแต่ซีซั่นแรก
เรียกว่าได้พัฒนามาสองปี
ใช่
ก็ นำเราไปหนึ่งปีเพราะปีปีนี้เป็นปีแรกที่เราเริ่ม
แต่เต้บ้านสวนที่จากที่ผมคุยเขาก็กว่าเขาจะมาเปิดตัวเขาก็ลุยมาหนักเหมือนกัน ใช่
อ๋อ
ก็พอเรามาลุยเออมันก็หนักจริงๆ
<laughs>
<laughs> มันก็หนักจริงๆว่ะ
ครับ
ก็ต้องใจรักด้วยพี่เอ่อทีมงานก็ต้องคือ คือต้องอินกับมันต้องเห็นแบบ เห็นความเร็วเป็นความสำเร็จอะ ถ้าพวกที่ผมก็รับช่างมาหลายคนนะ
อืม
ส่วนมากมาเป็นช่างสมมุติว่าโรงงานแถวเนี้ยช่าง ซี เอ็น ซี เยอะแต่พอเขาได้มาทำงานแบบเนี้ยคืองานที่มันไม่มีวันที่สิ้นสุดอะ
ครับ
เขาก็เหมือนแบบเขาก็ท้ออะ
อืม ถอยไปเองท้อแล้วก็ถอยไปเอง
มันไม่เหมือนถอยถอยใช่เพราะว่าเขาไม่เคยเขาไม่เคยผ่านงานอะไรพวกนี้เขาจะอยู่ในงานที่แบบอยู่ในงานเดิมๆของเขาอะ
ครับ
เออง่ายๆแต่อันนี้มันไม่ใช่
อันนี้งานรูทีนประจำวัน
ใช่
อ่าอากาศชิ้นงานที่เรียกว่ามีผิวง่าย
ฮะ ครับแล้วก็มันต้องใจรักจริงเห็นว่าคนที่ทำงานอะไรสายเนี้ยพี่
ๆครับ
ใจมันต้องรักในความเร็วจริงๆด้วยเพราะถ้ามาในระบบโรงงานจะอยู่ไม่ได้น้อยมาก
อืม ต้องอดหลับอดนอนนะไม่ได้หยุดเป็นเวลาแบบงานโรงงานใช่ไหม
ใช่งานมันไม่ได้ใช่มันต้องแบบมันต้องลุยจริงๆอ่ะ
เอาเป้าหมายเป็นที่ตั้ง
ใช่
มีกำหนดวันงานแข่งขันมีกำหนดการ test อย่างเงี้ยแล้วก็ต้องทำให้ทันเวลา
อืม
ก็เรียกว่าเป็น เหนื่อยไหมปีนี้
ก็ถามว่ามันก็เหนื่อยเป็น ปกติพี่แต่ปีนี้ดีหน่อยปีที่แล้วอดหลับอดนอนหลายเดือนเพราะว่าผมเริ่มประมาณเดือนแปด
ครับ
เริ่มติดเครื่องเริ่มอะไรปีนี้ผม เหนื่อยน้อยหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้ติดเครื่อง
<laughs> ถ้าติดพื้นแล้วจะเหนื่อย
น่าจะเหนื่อย <laughs> ประมาณนั้นพี่
<laughs> อ๋อ
ไปพี่แต่คือผมเห็นว่าเออเราเรามาทำได้ขนาดเนี้ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ก็มองมันก็หายเหนื่อย
เพราะเพราะแบบถ้าบางคนเนี่ยจะนึกไม่ออกว่าหัวเดสโมคืออะไร
ครับ
อย่างตอนนี้ก็มีหนึ่งทีมที่ได้นำไปใช้แล้วซึ่งได้มีการคุยกันไหม
อืม คุยกันตลอดพี่
เดี๋ยวขึ้นวิดีโอให้น้องๆดูหน่อยว่าเอ้ยเขาวิ่งไปแล้วเป็นยังไงบ้างก็คือทีมของเต้บ้านสวนเอง
เตบ้านสวนก็ หลายๆคนก็อาจจะได้เห็นพลังของมันแล้วแต่เต้บ้านสวนครับ
อันนี้คือเดสโม
เดนโมครับ
ครับ
ก็ได้คุยกันตลอดพี่ก็ก็มีแบ่งแบ่งข้อมูลกันแบ่งของกัน
ครับเป็นการ sharing ประสบการณ์กันเนาะ
ใช่พี่ก็เหมือนเต้มันก็แวบแวบมาหาผมมั่ง
อ่า
อืมก็เห็นผมทำงานก็เห็นเครื่องตัวเนี้ยก็ผมคิดว่าให้เครื่องเอาจริงเต้อะซื้อเครื่องซื้อเครื่องเดิมๆจากผมไปนี่แหละ
เครื่องเดสโมดูคติหนึ่งตัว
ใช่แต่มันก็อยู่ที่ผมอีกว่าจะให้หรือไม่ให้แต่ผมคิดว่าเออเด็กคนนี้มันมีของให้ไปมันคงแบบมัน
ต่อยอดได้
ใช่ใช่มันต่อยอดได้เพราะว่าเขามีช่วงล่างอะไรของเขาอยู่แล้วเขาประหยัดก็เก่งด้วยมันก็เลยสำเร็จ
ครับ อยากอยากจะบอกน้องๆแหละว่าบางที บางทีไปดูตอนเขาแข่งกัน
ครับ
ก็ไปคอมเมนต์ คือเชียร์ทีมไหนก็ขอให้เชียร์ให้สุภาพ
ครับ
เพราะบางทีอย่างระหว่างพี่ๆแต่ละทีมเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างตั้งแต่ก่อนแข่งเริ่มแข่งไปเลยเนี่ยเขามีกันอยู่แล้วมี relationship
ครับ มีมีมีเขาคุยกันหมดพี่เขาเขาแบบเขาสนิทเขาเฮฮากันพี่
เออไม่
เฮฮากัน
ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยไปเห็นแล้วจับคู่กันแล้วเขาจะไปแข่งจะทะเลาะกันอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะน้องๆต้องคอมเมนต์ให้เกียรติแต่ละทีมด้วยเพราะอย่างเมื่อกี้นี่เราคุยกันเกริ่นไปเรื่องหัวคลิปว่าเอ้ย
แบ่ง ครับ ครับ
จับฉลากโอ้โห
อ๋อจับฉลากอีก
แหม น้าดวงเมื่อกี้น้าดวงน้าดวงไปไหนวะคนจับใช่ไหม
ครับ คนจับคนจับคนจับอันนั้นก็มาที่เนี่ยแหละพี่ผม
เออ
ผมบอกว่าฝากเขาจับหน่อยบางซุปก็อยู่นี่แหละ
อ่ะ ครับ
ผมบอกผมก็บอกว่าฝากจับฉลากหน่อยนะพอดีผมทำรถกันอยู่แต่ผมก็บอกว่าน่าจะเจอกันเองอะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็เจอ
คือที่พูดมาตั้งแต่
ใช่ต้องพูด
ฝากตะดวงไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่บางซุปก็อยู่นี่เหมือนกัน
ครับ
อยู่พอดีเลย
แต่ดวงก็ช่างหมานนะสั่งได้นะ
สั่งได้
ซึ่งบางทีเดี๋ยวเผื่อน้องๆไปดูไอ้วันแข่งพี่ตั้มเจอกับบางซุปถ้าคนไม่รู้
อืม
story เลยว่าเอ้ยเคยช่วยกันมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งก็อาจจะบางทีคอมเมนต์ไม่ให้เกียรติหรือ
ครับ
ด่าทออะไรอย่างเงี้ยต้องขอ
จริงๆก็เหมือนกับจะอยู่ด้วยกันเนี่ยพี่ก็แกก็แวบมาหาผมมั่งมาตลอดพี่อย่าว่าหามาตลอดบางทีผมก็แวบไปดูของเขาบ้าง
ครับ
<laughs> ไปดูข้อมูลหน่อยไปสืบ
เพราะว่าคำเครื่องใหญ่ขนาดนี้บางทีมันต้องมีข้อมูลต้องมี
ครับ
ความรู้องค์ประกอบหลายๆอย่างเนาะ
ครับ
มาถึงเรื่องของคู่แข่งเลยดีกว่า
อืม
มีใครไหมตอนนี้ไม่ต้องถามแล้วไม่อยากเจอใครเพราะว่ามาถึงในช่วงที่จับเจอกันไปแล้ว
ครับ
พี่พี่ซุปหรือบางซุปก็ได้มีพูดไปแล้วว่าเฮ้ยฝากถึง
อืม
พี่ตั้มเพราะว่าเจอกันเอง
ผมยังไม่รู้เนี่ยเขาพูดว่าอะไรเนี่ย
อ๋อไม่ได้ดูยังไม่ได้ดู
ไม่ไม่รู้เลยว่าเขาพูดว่าอะไร
อ่า
สำหรับผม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 ก็คุยก็คือเราลงมาแข่งใน สิบหกทีมอะพี่เราก็เหมือนกับเราต้องพร้อมที่จะเจอกับทุกทีมอยู่แล้ว
อืม
ไม่นั้นเราไม่สมัครเรามาแข่งหรอกแต่ก็คืออยู่ในเกมแล้วก็เต็มที่อะพี่ต่างคนต่างเต็มที่อยู่แล้วแข่งกันก็ช่วยกันอยู่นะพี่ไม่ใช่ว่าไม่ช่วยกันนะเพราะว่า
อืม
เป้าหมายอะมันไม่ใช่แค่เราเจอกันเองแต่มันต้องไปเจออีกหลายคนใช่ไม่ใช่ว่าเขา
ครับ
วิ่งชนะผมไปแล้วมันจะจบ
ได้แชมป์เลยอะไรเงี้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ต้องไปเจออีกสองสามคันอ่าสองสามคันอะไรอย่างนี้
ฮะ
ประมาณนั้นพี่ก็ต้องเต็มที่ทั้งคนทั้งคู่แหละพี่
ครับ
แต่จากที่จะแบบแต่ก็ช่วยกันพี่เดี๋ยวดูดิช่วยกันช่วยกันอยู่ดี ครับ
เอาจริงๆบางซุปก็แค่บอกว่าเขาก็เต็มที่แล้วก็เชื่อว่าทางตั้มเองก็จะเต็มที่
อืม เต็มที่พี่ต้องครับ
เพื่อให้คนดูเนี่ยเรียกว่าได้ประโยชน์สูงสุดในการรับชมเครื่องยนต์ที่มีเทคโนโลยีต้องบอกว่าเว็บเป็นตอนนี้เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างรวดเร็วมากนะ
ครับ ก็หนึ่งเลยพี่มันมาจากผู้จัด
ครับ
ก่อนที่เปิดรุ่นนี้แล้วเปิดกติกา
ตอนนี้ผมว่ามันน่าจะแพงกว่าละลายซับเลยนะ
แบบนี้ แพง เพราะตอนเอ่อระเบิดทีก็ตอนนี้รู้รู้สึกว่าลูกสูบจะสามหมื่นฝา
อันนี้ลูกของเราสามหมื่นกว่าบาท
เก้า เฉพาะลูก
เฉพาะลูกขอขอวาวหน่อยเพราะว่าวาวเป็นอะไรสิ้นเปลือง
วาล์วถ้าเป็นฝาในในฝาตัวนี้ตัวละสองหมื่นอัพ
ดอกละ
ดอกละ
โอ้โหตอนนี้หนึ่งสูตรก็ตีไปสักสี่ดอกแปดหมื่นแล้วนะ
ประมาณ ประมาณถ้าเกิดมันแอปมันเกิดมีอะไรขึ้นมา
ลูกลูกอีกสามหมื่นก็แสนหนึ่ง
ลูกสามหมื่นบวกด้วยซ้ำพี่
ก็ไปตีไปแสนสอง
สามเกือบเกือบสี่อ่ะ ครับระเบิดทีละแสนบวก
ชุดฝากลไกข้างบนอีกเนาะโอ้โห
ดีที่ผมผมเลยตุนไว้เยอะ ผมเลยตุนไว้ก่อน
เรียกว่าหลักแหลมมากหลักแหลมมาก
ตุนไว้ก่อน
ถ้าจะให้พูดถึงที่เหลืออีกสักสิบห้าทีมแต่ยกมาสักสามทีมเอาใครดีบ้าง
อ่ะ เอ่อเอาจากตลาดหลักทรัพย์แล้วกันพี่จะเอาจากเอาจากแผนผังแล้วกัน
แผนผังสถิติแล้วว่าง่ายๆครับ
เออประมาณนี้ผมก็มองว่าทีมงาน เอส เอ็ม เค
เอส เอ็ม เค ช่างเซะ
ที่ใช่แล้วก็ถ้าเราก็จะมองมาเป็นเต้บ้านสวน
เตบ้านสวน
ทีนี้ก็จะมาในส่วนของเลขสามก็น่าจะมาวัยรุ่นป้ายเหลือง
เพลงสุพรรณ
ใช่
แถมอีกสักทีมไหมล่ะจะได้ครบเอาอีกสักทีมหนึ่งไหม
แต่จริงๆน่าจะเป็นทีมผมทีมแรกครับพี่ เอส เค นี่แหละ
ไอ้ทีมเรามันมันอยู่แล้วไงมันต้องต้องติดเต็งอยู่แล้ว
ใช่ใช่จากที่ผมประเมินนะเพราะว่าบางเต้เขาค่อนข้างซ้อมรถโหดถึงแล้วแกจับอะไรแกรุนแรง
ครับ ครับ
แล้วดันมีเวลาอีกหนึ่งเดือนให้แกทำด้วย
อืมได้เติมต่อ
ใช่
เพราะว่าทุกทีมที่พูดถึงมาเนี่ยก็มีเวลา เก้าจุดห้า เห็นเป็นสถิติ
ใช่แต่เต้ก็เวลาก็สวย
รู้สึกว่าจะเก้าจุดห้า หนึ่งนะสี่หรือไงถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
เรียกว่าน่าจะเป็นเวลาที่เร็วที่สุดในสองร้อยเอ้ยสี่ร้อยสองตอนนี้
มันอ่าเวลาเร็วพี่แต่เดี๋ยวไปอยู่หน้าเส้นก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม ครับ
มันหลายองค์ประกอบ ก็ผมเลยมองว่ามันผมดูประเมินจากสายที่จับฉลากประมาณเนี้ยพี่
เราอยู่สายใครบ้างเจออันแรกเจอบางซุป
โอ้ บางซุป
ถ้าต่อจากบางซุปจะไปเป็นคู่
อ่ะถ้าฝั่งผมฝั่งผมจะมี บางซุป
ครับ
แล้วก็ทีมงานช่างเฮง
อ่า
แล้วก็
ทีมงานนักเรียนคือช่างฮิมไหมน้องชาย
น่าจะอะไรนะ
หรือเนื้อโต๊ดวาซาบิ
เดี๋ยว อ่าน่าจะเป็นพี่โต๊ด
อ่า
น่าจะเป็นพี่โต๊ดแล้วก็ช่างพัด
ช่างพัดโอ้โห
ใช่แล้วก็เต้ เค ดี อาร์
พี เค ดี อาร์
ครับก็ฝั่งนี้ก็มันโหดทั้งสองฝั่งเลยพี่
เราเรียกว่าในไลน์ก็มีมีก็สิบหกทีมคือตึงทุกทีม
ตึงทุกทีม
นะครับขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้ ได้ใครได้เห็นบล็อกเครื่องอะไรไปแล้วบ้างติดเครื่องหรือ test เครื่องไปแล้วบ้าง
ครับ
ทุกสนามไม่ต้องถาม we are killing this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม we are killing this shit King Brad we are killing this shit King Brad we are killing this shit.